สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนนะคะ พิมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นคอลลาเจนยี่ห้อว่า Seoul Secret นะคะ โดยจะมาดูทั้ง packaging ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงความคิดเห็นของพิมนะคะ หลังจากที่ทานไปแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ โอ้โห มาดูกันแน่นอนนะคะ อย่างแรกนะคะ มาดูที่ packaging หีบห่อกันก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบซองซิปล็อกแบบนี้นะคะเวลากินเนี่ยคือจะตัดตามแนวนี้ปรื๊ดนะคะ แล้วก็ใช้เปิดซองมา โดยที่บนหน้าซองเนี่ยนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีและภาษาไทยนะคะ โดยที่มีระบุอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นกันนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนี่เขียนว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์หกร้อยมิลลิกรัมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขนาด หกร้อย มิลลิกรัมนั่นเอง แล้วในหนึ่งซองเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หกสิบ เม็ดนะคะ โดยที่ด้านหลังอ่ามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังบอกอะไรนะคะ ด้านหลังก็แน่นอนนะคะ เริ่มขึ้นมาด้วยเป็นภาษาเกาหลีก่อนเลยนะคะ ก็คือจะบอกว่าเป็น Seoul Secret นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หนึ่ง เม็ดเนี่ยก็ประกอบด้วยคอลลาเจนเปปไทด์หกร้อย มิลลิกรัม แล้วก็เป็นใช้วัสดุวัตถุดิบเนี่ยนะคะจากเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ เป็นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยระบุไว้ว่าขนาดรับประทานคือวันละ สองถึงสี่ เม็ดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีผลในการปกป้องกันโรคหรือรักษาโรคอะไรแต่อย่างใดนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้นนะคะ ผู้ที่แพ้อาหารทะเลควรระวัง เพราะอย่างที่บอกคือมันทำมาจากปลาน้ำลึกปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แพ้อาหารทะเลควรจะต้องระวัง มีช่วงหนึ่งในชีวิตเหมือนกันที่พิมเคยแพ้ปูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบว่าคุณกินอะไรแล้วมันเห่อแล้วมันแพ้ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงตัวนี้ไปนะคะ เด็กสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็แน่นอนเขาบอกว่าควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็ควรเก็บให้ห่างจากที่ชื้นและแสงแดดและมือเพื่อน <laughs> อันนี้ป้าเติมเองค่ะ มือเพื่อนเพราะเพื่อนก็อยากจะสวยเหมือนที่เช่นเราสวยนี่นะคะ แล้วก็ของเขาอันนี้เนี่ยนะคะได้ผ่านได้รับอย.มาด้วยนะคะอันนี้คือจะเป็นหมายเลขจดของอย.ของเขานะคะ คือคุณสามารถที่จะนำไปตรวจเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ดีก็คือเนี่ยค่ะ ตรงนี้มุมล่างนี้เป็นวันผลิตและวันหมดอายุด้วยนะคะ เพราะของเหล่านี้บางทีถ้าเกิดไม่ระบุวันหมดอายุมาลองคิดดูดิคุณว่าเขาเก็บไว้ที่เชลฟ์นานแค่ไหนบางทีเขาเอามาให้คุณอ่ะคุณไม่รู้ใช่ไหมว่ามันของใหม่ของเก่านะคะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมีระบุมาชัดเจนคุณก็รู้ว่าเออของที่คุณซื้อมาเนี่ยยังเป็นของที่เพิ่งผลิตมาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดอายุแล้วก็หนึ่งซองเนี่ยมีหกสิบ เม็ดราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พิมพ์เอาไปหารดีเครื่องคิดเลขมาเรียบร้อยนะคะ คือตกเม็ดละประมาณ สิบห้า บาทนะคะ โดยที่เขาบอกว่าควรจะกินวันละประมาณ สองถึงสี่ เม็ดนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วถ้าเกิดว่าการกินวันละ สอง เม็ดก็คือวันละประมาณ สามสิบ บาท สี่ เม็ดก็ หกสิบ บาทนะคะ เพราะนั้นก็เอ่อแล้วแต่ความต้องการที่บอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ แพคเกจิ้งหีบห่อนะคะ หลังจากที่ฉีกซองมาแล้วนะคะ มีซองที่ฉีกให้เราให้ดูด้วยนะคะ เปิดออกมา ก็จะมีเม็ดเม็ดเม็ดคอลลาเจนเยี่ยงนี้ข้างใน ตอนแรกก็คิดว่า packaging แบบนี้มันจะได้เหรอ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบที่เป็นขวดจะมากใช่ไหมคะ พอเป็นขวดปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเม็ดมันไม่แตกชัวร์ แต่พอมันเป็นซองในใจก็คิดมันมานี่มันต้องแตกแน่ๆ คิดไปถึงพวกมันฝรั่งอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นซอง แต่ทีนี้เนี่ยเม็ดของเขามันเข้มแข็งมากค่ะ มันเป็นเม็ดแบบพวกประเภทคล้ายๆเม็ดยา เหมือนเม็ดยา เม็ดวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นมันมันไม่แตกง่ายๆหรอกค่ะคุณ ตกพื้นตกอะไรอย่างงี้ไม่แตกเลยนะคะ แล้วก็ในซองเนี่ยเขาจะมีที่เป็น กันชื้นนะคะ หรือว่าซิลิก้าเจล อันนี้กรุณาอย่าทานนะคะ ปล่อยมันไว้ค่ะทิ้งไว้ให้มันอยู่แล้วหลังจากที่กินเสร็จแล้วเนี่ยปิดให้มิดชิดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีความชื้นเข้าไป ทีนี้มาพูดถึงหนึ่งเม็ดกันบ้างนะคะหนึ่งเม็ดเนี่ยมีหกร้อยมิลลิกรัม โดยที่ทางอย.ของประเทศเราเนี่ยนะคะ บอกไว้ว่าเราควรที่จะบริโภคนะคะคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยประมาณวันละ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม ก็คือประมาณ สี่เม็ดกับอีก เศษหนึ่งส่วนห้าอะไรแบบนี้ของเม็ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้ค่ะที่พิมพ์ทดลองทานมาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยพิมพ์ทานสี่เม็ดมาตลอดนะคะ โดยที่เขาแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นคนที่แบบกินยาง่ายพูดง่ายๆเป็นคนกินยาง่ายเพราะเม็ดเมื่อกี้ก็เม็ดใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะสามารถที่จะกินรวดเดียวเลยก็ได้สี่เม็ดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวจริงแบ่งเช้าแบ่งเย็นนะคะ เช้าสองเย็นสองก็ได้ แต่ว่าควรจะทานในขณะที่ท้องว่าง อย่างเวลาที่พิมทานเองเนี่ยนะคะ พิมก็จะตื่นเช้ามาอย่างอย่างแรกก่อนเลยนะคะ คือจะไปกินเจ้านี้ก่อนเลยสองเม็ดนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก่อนจะนอน คือพอจะเข้าเดินเดินเข้าห้องนอนแล้วเนี่ย ก็จะทานอีกสองเม็ดนะคะ ก็คือเรียกว่าอยู่ในช่วงที่ท้องว่างแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นถ้าเป็นช่วงเช้าก็อีกสักสิบห้าทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยพิมก็ค่อยทานข้าวนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้บ้างคนบอกว่าแล้วคอลลาเจนคืออะไรล่ะนะคะพิมก็เลยไปหามานะคะเขาบอกคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นโปรตีนนะคะที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว คือมีบางคนที่คอลลาเจนมีเฉพาะที่หน้าหรือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราไปโฟกัสที่คอลลาเจนที่ใบหน้าเนี่ยเป็นเพราะว่าใบหน้าเป็นส่วนที่เราเห็นมากที่สุดแล้วริ้วรอยอะไรมันมาเร็วมากที่สุดถูกไหมคะเพราะว่ามันมีการขยับกล้ามเนื้อจิ๊บๆๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันหายไปได้ดูแล้วมันชัดเจนมากกว่าส่วนอื่นนะคะริ้วรอยก็เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันมีแต่ทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงตามข้อกระดูกด้วยนะคะเวลาที่คุณเดินแล้วมันดังกอกๆแกกๆอะไรอย่างงี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณทานคอลลาเจนเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งกับผิวพรรณแล้วก็รวมไปถึงข้อต่อต่างๆของร่างกายด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เสื่อมสลายไปตามอายุของเรานะคะทีนี้เขาบอกว่า Seoul Secret เนี่ยมันผลิตมาจากปลาทะเลน้ำลึกชั้นดีไม่มีสารเจือปนนะคะแล้วก็มีโมเลกุลที่เล็กกว่ายี่ห้ออื่นทีนี้เนี่ยพิมพ์ด้วยความที่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์พิมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเวลาที่คุณเดินดูเดินซื้อนะคะตามใน ร้านขายยาหรือร้านที่แบบว่ามีพวกอาหารเสริมเหล่านี้จำหน่ายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดูตามฉลากเขาได้ค่ะว่าขนาดของโมเลกุลเขาเนี่ยคือขนาดเท่าไหร่นะคะคือเรียกว่ามีขนาดตั้งแต่ขนาด หมื่นหลักหมื่นนะคะมาถึงหลักพันแล้วก็หลักร้อยซึ่งเจ้าตัว Seoul Secret เนี่ยค่ะเขามีขนาดโมเลกุลแค่ห้าร้อยอ่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้าร้อยอะไรสักอย่างเนี่ยห้าร้อยดาวตันเนี่ยนะคะคือเป็นจะบอกว่าเป็นหลักเป็นหน่วยที่ไม่คุ้นเคยซ้ำไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่ามันเล็กขนาดไหนนะคะแต่คือที่เขาบอกมาคือว่าใช้ขนาดห้าร้อยดาวตันนะคะแล้วมันจะเป็นขนาดที่ทำให้สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วก็นำไปใช้ได้มากที่สุดนะคะคือเรียกว่าร่างกายเราจะไม่ขับมันทิ้งในฐานะของเสียนะคะก็แต่ว่าความแปลกของเขาก็คือจากที่พิมเคยทานมานะปกติเนี่ยจะเคยทานอยู่ที่เป็นเป็นผงนะคะโดยที่ใส่มาเป็นซองอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ผสมกับอาหารทานทีนี้พอเป็นแบบซองผสมอาหารทานปุ๊บเนี่ยบางทีกินก๋วยเตี๋ยวบางทีกินโจ๊กใช่ไหมคุณเทปุ๊บผสมเสร็จปรากฏกินไม่หมดกินเหลือนะคะเหมือนเหลือทิ้งอะ <laughs> เสียดายมากเลยนะคะแล้วก็เขาบางทีก็ เทๆอยู่ค่ะพัดลมมาไปพร้อมพัดลมมีนะจะหาว่าดราม่าแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะนั้นจริงๆแล้วเป็นแบบเม็ดเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกและอย่างคือพอมันเป็นผงแล้วคุณผสมไปกับอาหารอ่ะคนที่ เขาเรียกว่าอ่อนไหวไวกับกลิ่นบางคนก็อุ้ยกลิ่นปลากลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะพิมจะบอกว่า มันก็มีบ้างอ่ะพูดตรงๆเอาบอกกันตรงๆเลยนะตอนแรกที่พิมได้เจ้า Seoul Secret มาเนี่ยนะคะพอพิมเปิดปุ๊บพิมก็ด้วยความเป็นคนชอบดมไงดมก่อนเลยนะคะฟืดแรกก็จะบอกว่ากลิ่นมันก็เหมือนกันกับเจ้าคอลลาเจนผงที่พิมเคยกินอยู่ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพอหลังจากที่พิมไปเจอนะเพื่อนๆน้องๆบล็อกเกอร์หรือมีคนบอกว่าป้า กลิ่นมันเหมือนมะพร้าวน้ำหอมเลยพิมก็คิดในใจเออจริงๆแล้วมันอยู่ที่การ เขาเรียกอะไรคะการปรับโหมด <laughs> ที่สมองเราเหมือนกันนะถ้าเกิดตั้งแต่ครั้งแรกพิมบอกว่าคุณคะเนี่ยค่ะกลิ่นแบบมะพร้าวน้ำหอมพอคุณดมคราวนี้คุณก็จะรู้สึกมะพร้าวน้ำหอมทุกทุกครั้งที่คุณกินคุณจะรู้สึกมะพร้าวน้ำหอมนะคือเหมือนกับตอนเด็กๆที่พิมพ์ดื่มนมอะค่ะดื่มนมได้ทุกวี่ทุกวันไม่เคยมีอะไรจนวันหนึ่งพี่เลี้ยงพิมมาแล้วบอกว่าดื่มได้อย่างไรเหม็นคาวมากเลยหลังจากนั้นสิ่งที่พิมรู้สึกได้กับนมทุกแก้วที่ดื่มก็คือมีแต่ความเหม็นคาวจนตอนนี้พิมก็เลิกดื่มนมไปซึ่งแย่มากนะคะพิมไม่ได้รับแคลเซียมเพราะนั้นพิมจะบอกเช่นเดียวคุณ พิมจะบอกคุณว่า กลิ่นน้ำมะพร้าวกลิ่นน้ำมะพร้าวกลิ่นน้ำมะพร้าวเพราะนั้นพอตอนคุณเปิดซองมาคุณก็ควรจะดมแล้วก็บอกตัวเองว่า นี่คือกลิ่นน้ำมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ชีวิตคุณก็จะมีความสุขกับการกินคอลลาเจนแบบเม็ดนะคะเพราะทุกครั้งที่คุณกินมันเสมือนว่าได้กินน้ำมะพร้าวตลอดมันจะไม่มีความทรมานแต่อย่างใดเลยนะคะมาถึงอันนี้บ้าง เขาบอกว่าระยะเวลาในการเห็นผลนะคะปกติเนี่ยหลังจากทานไปแล้วหนึ่งซองเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าผิวเริ่มนุ่มเนียนมากขึ้นรูขุมขนกระชับมากขึ้นติดหน้าแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะซึ่งเรื่องการแต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นเนี่ยพิมพ์เห็นพิมพ์รู้สึกได้เช่นกันนะคะขณะนี้เนี่ยพิมพ์อยู่ช่วงปลายประมาณสองวันสุดท้ายของซองแรกแล้วนะคะพิมพ์ทานวันละสี่เม็ดนะคะอย่างที่บอกเขาบอกว่าถ้าในช่วงที่ซองที่สองและสามเนี่ยจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องสิวริ้วรอยความหมองหลุมสิวผิวเริ่มกระจ่างใสนะคะแต่ในฐานะที่พิมพ์เนี่ยไม่มีสิวไม่มีหลุมสิวอะไรพวกนี้นะคะพิมก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงผลลัพธ์เหล่านั้นแต่ว่าในเรื่องความกระจ่างใสเนื่องจากว่าเราส่องกระจกมองตนเองทุกวันเนี่ยนะคะมันยากแต่ว่าบังเอิญว่าพิมไปเจอพี่สาวพิมนะคะไม่ได้เจอกันมาห้า หกสัปหกสัปหกสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์ได้นะคะพอไปเจออีกครั้งเขาบอกว่าทำอะไรมาคือ ห่างหายจากการทำเลเซอร์ใบหน้าไปประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะคะจนบัดนี้เนี่ยแต่ว่าพอไปเจอครั้งนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วพิมก็หยุดอาหารเสริมทุกตัวนะคะก่อนที่จะมาเริ่ม test เจ้า Seoul Secret ด้วยเพราะนั้นคือในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาพิมทานเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวแต่ปรากฏว่ามันให้ผลในขณะที่แบบมีคนมาถึงกับมาถามว่าไปทำอะไรมากับผิวพิมก็ ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าครีมบำรุงต่างๆเนี่ยพิมใช้ ธรรมดาทุกตัวไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรคือเราก็ใช้ของเราถูกไหมผู้หญิงอ่ะคุณจะไปหวังว่ากินอันนี้แล้วคุณจะหยุดอันนั้นมันไม่ใช่นะคะเพราะนั้นก็แต่ละคนนะคะผลลัพธ์ก็คงจะแตกต่างกันไปในเดือนแรกของคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าหลุมสิวดีขึ้นอะไรดีขึ้นอย่างของพิมเนี่ยสิ่งที่พิมรู้สึกได้ก็คือของพิมเนี่ยถ้าคุณรู้นะพิมจะกังวลของพิมอยู่จุดเดียวนี้นะคะพิมจะมีกระที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ทีนี้มันก็คนอื่นก็ไม่มาสนใจไม่เห็นของพิมหรอกค่ะแต่ว่าพิมแบบเป็นคนที่เราก็เห็นของเราเองนะแต่พอเริ่มทานนี้นะคะเจ้ากระตรงนี้กับรอยสีน้ำตาลเล็กๆตรงนี้ของพิมเนี่ยมันแลดูจางลงทั้งๆที่เคยไปทำเลเซอร์อะไรพวกนี้มานะก็ไม่จางลงแต่ว่าทาในเจ้าตัวเนี้ย มันแลดูจางลงนะพิมพ์พูดตรงๆคือพิมพ์ถ่ายรูปเพื่อเช็คตัวเองนะคะในแสงเดิมทุกครั้งแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปทำเลเซอร์มาเราก็กลับไม่รู้สึกนะแต่พอทาในตัวนี้พิมก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัย สี่เม็ดต่อวันมันถ้าจะ work นะคะทีนี้มาดูผลข้างเคียงนะคะบอกว่าไอ้เจ้าตัว Seoul Secret นี่นะคะมันไม่มีส่วนผสมของสารสังเคราะห์นะคะจึงไม่มีผลกระทบระยะยาวในแม้กระทั่งหลังจากที่หยุดทานไปแล้วนะคะพิมก็เลยคิดว่าอืมนะบางคนก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะว่าเอ้ยตอนนี้ทานเนี่ยใช่แล้วอันนี้มันจางลงอะไรลงนะคะแล้วหลังจากที่หยุดทานแล้วจะเกิด something happen กับหน้าใช่ไหมเนี่ยพิมก็เชื่อว่าถ้าคุณหยุดทานเอาพูดอย่างนี้มันก็เหมือนอาหารนะคะพอคุณทานเสร็จคุณก็อิ่มใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้ทานมื้อหน้าคุณก็จะต้องหิวมันก็เป็นธรรมดาเพราะร่างกายเรามันใช้งานไปหมดไปเช่นเดียวกันกับเจ้าเจ้าคอลลาเจนนี่นะคะถ้าคุณทานตอนนี้มันก็ช่วยนะคะให้มันแบบว่าทั้งร่างกายเราดูเปล่งปลั่งเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยมันคือมันได้ทั้งร่างกายไม่ใช่ว่าเฉพาะใบหน้าถูกไหมคะแต่หลังจากที่คุณหยุดกินร่างกายแล้วมันก็ยังต้องใช้งานมันไปนะคะถ้าเกิดคุณหยุดกินมันก็ค่อยๆ กลับไปอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ เป็นไปตามอายุเป็นไปตามวัยและกาลเวลาของเรานะคะแล้วบวกด้วยแรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าไม่มีผลทำให้อ้วน ตอนแรกนะของพิมในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพิมน้ำหนักขึ้น ตอนแรกพิมก็พยายามจะโบยให้กับเจ้า Seoul Secret ว่าเธอทำให้ฉันน้ำหนักขึ้นมาเพราะช่วงที่ผ่านมาพิมน้ำหนักขึ้นมาเกือบสองกิโลนะคะแต่ว่าพิมก็มานั่งคิดสงสัยมันคงติดสงกรานต์อ่ะกินกินนอนนอนนะคะแต่ว่าเราก็เป็นสิ่งที่พิมขอบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่พิมไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะคะในขณะที่พิมน้ำหนักขึ้นหรือว่ามันเกิดจากข้าวมันไก่สังขยาโจ๊กแล้วก็หลายๆอย่างที่พิมซัดเข้าไปตอนช่วงสงกรานต์นะคะแล้วก็บอกว่าสำหรับคนที่ให้นมบุตรนะคะหรือมีผู้เป็นมีปัญหาเกี่ยวความดันโลหิตน้ำตาลอย่างเงี้ยควรจะต้องระวังนะคะแล้วก็คนที่ตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์พิมพ์แนะนำว่าถ้าคุณตั้งครรภ์คุณไม่ต้องปรึกษาก็ได้คุณข้ามไปเถอะ <laughs> บางทีนะอะไรบางอย่างที่แบบมันเป็นความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพนะข้ามข้ามไปบ้างก็ได้นะคะทีนี้มาดูความคิดเห็นของพิมพ์บ้างก็ได้นะคะ ชอบที่มันทำให้ประหยัดทรัพยากรนะคะเพราะว่าการที่ใช้เป็นซองแบบนี้มันไม่ต้องมามีขวดมีอะไรนะคะมันก็สบายดีนะคะเคยกินยี่ห้ออื่นอันนี้นี่อ่านี้พิมพ์ก็พูดให้ฟังไปแล้วนะคะและที่ที่พิมอยากจะบอกคือว่าคุณอย่ามาหวังอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะกับการกินคอลลาเจนเม็ดพิมพ์บอกเลยว่านี้เป็นความฝันและความหวังอย่างหนึ่งแล้วพิมพ์กินแล้วพิมพ์รู้สึกได้ผลที่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณกินในเจ้านี่ไปแล้วอ่ะแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยถ้ากินนี้แล้วก็หยุดใช้สกินแคร์แล้วก็ต่อไปนี้ก็สามารถที่จะไปเดินตากแดดตากลมเต็มที่ full steam อะไรพวกนี้นะคะพิมก็คิดว่ามันไม่สมควรนะคะคุณควรจะต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าซองหนึ่งเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้หารออกมาแล้วตกเป็นละสิบห้าบาทพิมแนะนำว่าคุณ ควรจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่เพื่อให้ผิวคุณมันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็กินแค่วันละสองเม็ดดีไหมมันจะประหยัดขึ้นนะคะซองหนึ่งจากที่กินได้แค่เอ่อสิบห้าวันเพราะกินสี่เม็ดนะคะมันก็จะกลายเป็นซองหนึ่งกินได้เดือนหนึ่งนะคะเก้าร้อยบาทเดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะลดค่าใช้จ่ายเราลงยกเว้นแต่ว่าอย่างเช่นช่วงแรกที่คุณกินเนี่ยบางคนพิมก็เป็นอาหารเสริมชนิดอื่นพิมก็เป็นเช่นกันนะคะคือช่วงแรกๆบางทีแบบเราอยากจะเห็นผลเร็วอ่ะคุณก็อาจจะสักช่วงหนึ่งสองเดือนแรกคุณอาจจะกินโอเควันละสี่เม็ดหลังจากนั้นคุณค่อยๆกินเป็นแบบว่ารักษาผลไปเรื่อยๆนะคะคือลดลงเหลือวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหรือว่าจะเป็นเช้าสองเย็นสองเช้าสองจบไปเลยหรือว่าเย็นสองทีเดียวไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้อืม หลังกินไปแล้วบลาบลานะคะก็อันนี้จบนะคะข้อมูล <laughs> ฉันเตรียมข้อมูลมาด้วยนะคะเพื่อจะให้มันครอบคลุมนะคะสำหรับตัวนี้พิมจะบอกว่า Seoul Secret เป็น คอลลาเจนที่กินง่ายในความเห็นความคิดเห็นพิมนะสรุปก็คือกินง่ายหาซื้อไม่น่าจะยากเพราะว่าเขาขายนะคะหลักๆแล้วคือเป็นการขายออนไลน์ผ่านทาง Facebook แล้วก็ในทางออนไลน์ของเขาเนี่ยนะคะทางเว็บของเขาเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงจุดไหนของประเทศไทยพิมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะส่งให้คุณได้นะคะพิมว่าน่าจะมีตามพวกเว็บขายของต่างๆนะเพราะพิมเหมือนกับพิมเปิดเข้าไปเห็นนะคะก็คือสามารถสั่งตามแหล่งเหล่านั้นได้เช่นกันนะคะพี่บอกเลยว่าอีกหนึ่งถุงที่ผ่านมาตรงนี้นะคะหมดแล้วสงสัยคงจะต้องหามากินต่อเพราะหลังจากนี้เนี่ยพิมพ์กะพิมจะลดโดสลงแล้วนะคะเพราะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือเช้าสองเย็นสองวันละสี่เม็ดมาตลอดนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพิมจะเหลือแค่เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการดูแลรักษาจุดต่างๆนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงรูขุมขนที่ดูกระชับขึ้นแล้วผิวหน้าที่เรียบเนียนขึ้นแล้วแต่งง่ายง่ายมากๆนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมป้าพิมพ์กันจนจบนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ